กลับมากับคลิปแกะกล่องนะคะ แต่รอบนี้จะเป็น plus ท้าลองค่ะ จะเป็นแกะกล่องบวกกับท้าลองไปเลยในตัวว่าสตีสแค่ไหนจะใช่แกกับการกลับมาของมาสคาร่าเรียกว่าเรายังไม่เคยทำรีวิวมาสคาร่าเลย เคยรีวิวไปแค่เฉพาะน้องที่ดัดขนตานะคะ คือตัวนี้ยังใช้อยู่นะคะทุกคนก็ยังใช้อยู่นะคะ ส่วนตัวต้องออกตัวก่อนว่าไม่เคยรีวิวมาสคาร่าเพราะใช้อะไรก็กลายเป็นแพนด้าคุณนะมันเศร้าตรงนี้แต่อันเนี้ยก็คือเป็นแบรนด์ดังที่แบบว่าพอสอหลายคนในตอตอเขาก็แบบรีวิวกันว่ามันดี จริงๆเนี่ยโรสเห็นมาตั้งแต่ที่เป็นคุณพี่ผู้หญิงใน IG ที่เป็นชาวฝรั่งที่เขารีวิวเกี่ยวกับเครื่องสำอางเนี่ยเขารีวิวมาก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ว่ามันเป็นของจีนนะคะทุกคนเห็นแล้วมันก็เวอร์วังมากคุณนะเพราะว่าสรรพคุณของเขาคืองัดขนตาใครที่แบบขนตาตกขนตาน้อยขนตาแบบว่าไม่มีเอาง่ายๆ สามารถงัดขนตาได้ แล้วก็อยู่ทนอยู่นานอยู่ยาวอะไรก็คือเขาเคลมมาดีอะในราคาที่มันแบบไม่แพงไม่แรงแบบ 200-300 แต่ว่าอันเนี้ยก็คือกดมาจากซิง เอ้ยใช่ไหมวะ อันเนี้ยกดมาจากในคอนเวย์คือเดี๋ยวนี้เขามีขายแล้วนะ ไม่ต้องกดพีจากจีนแล้วจ้า มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันค่ะทุกคน อันนี้เป็น Judydoll นะคะ สีดำเบอร์ 01 จริงๆก็อยากจะกดสีน้ำตาลมา แต่ก็คือเอาสีดำก่อนแล้วกัน เราก็ไม่แน่ใจว่าถ้ากดสีน้ำตาลมาแล้วมันจะเป็นยังไงอะทุกคน แต่จริงๆอะเป็นคนชอบมาสคาร่าสีน้ำตาลนะ แต่ว่ามาสคาร่าสีน้ำตาลที่เคยซื้อใช้มาก็คือเป็นหมีแพนด้าทุกอันเลยอะวันนี้ก็เลยจะมาแกะกล่องบวกลองของลองท้าลองว่ามันจะเป็นแพนด้าไหม มาแกะกล่องกันค่ะ <laughs> ขอเบิกอุปกรณ์ได้ไหมคะ คือไม่สามารถแกะได้จริงๆอะแต่สภาพเนี้ย อันเล็กอันเล็กอันที่เป็นแมวตีนแมว <laughs> คัตเตอร์มาละจ้า คือมันซีลมาดีจริงๆอะเราก็ไม่รู้ว่าจะต้องแบบตรงไหนมองไหนนะคะ ไม่รู้ว่าได้หรือยังนะ <laughs> เราลองแกะดูนะคะทุกคนได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเค ออกมาแล้วนะคะทุกคน มาค่ะ อันนี้คือเบอร์ 01 เนาะที่ทุกคนเห็น คือเท่าที่เห็นคนอื่นเขารีวิวกันมา ก็คือหัวเขาจะมีความแปลกกว่าชาวบ้านชาวใจ อุ๊ย packaging น่ารักอยู่นะคุณนะ สวยอยู่เด้อ นี่ packaging นะคะ น่ารักอยู่ใช้ได้นะคะทุกคนนี่ แล้วก็ตัวหัวมาสคาร่าของเขาเนี่ยที่ทุกคนพูดถึงกันก็คือมันอะไรเป็นข้างบนข้างล่าง ก็คือมันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ หัวมาสคาร่ามันเป็นแบบนี้ทุกคน มันไม่มีขนแปรงเลย มันก็แบบว่าทำให้น้องเขาเนี่ยมีชื่อเสียงขึ้นมาเนื่องจากว่ามันไม่มีขนแปรงนะคะ อันนี้เหมือนจะเป็นรุ่นแรกนะทุกคน เพราะว่ารุ่นถัดมาเหมือนหัวของเขามันจะเป็นเฉียงเฉียงขึ้นนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะทุกคน มาเดี๋ยวจะลองให้ดูกัน แล้วเดี๋ยววันนี้จะท้าพิสูจน์ออกไปเผชิญโลกข้างนอก แล้วกลับมาดูกันว่ามันซีอยู่จริงหรือเปล่า อะไรจะเอาขนตาฉันอยู่และอะไรที่จะทำให้ตาฉันไม่เป็นแพนด้าเพราะว่าหน้ามันมากคุณนะวันนี้ออกไปข้างนอกจะไม่โปะชิวแลบด้วยท้าพิสูจน์ไปเลยหน้ามันมันเยิ้มๆเลิศทากันค่ะอันดับแรกเดี๋ยวเราจะดัดขนตากันก่อนถ้าใครเคยดูช่องโรสอยู่แล้วจะรู้ว่าโรสเคยรีวิวน้องคนนี้ไปแล้วนั่นก็คือที่ดัดขนตาของมูจิซึ่งตอนนี้เนี่ยราคาเขาอยู่ที่150 บาทนะจ๊ะเพิ่งไปเช็คมาแต่ยังใช้ดีอยู่เดี๋ยวเราจะดัดขนตากันก่อนนะคะขออนุญาตนะคะทุกคน อย่างที่บอกคือโรสอะตาไม่ได้เบ้าลึกนะคะก็เลยใช้ที่ดัดขนตาอื่นๆแล้วไม่ค่อยเข้าเนาะแต่ว่ามาเจอที่ดัดขนตาของน้องมูจิแล้วแบบมันเลิศใช้อยู่ใช้ต่อ นี่คือดัดขนตาหนึ่งข้างนะคะเดี๋ยวดัดอีกข้างหนึ่ง โอเคอันนี้คือเราดัดขนตาแล้วขอตรงนี้หนึ่งมองโอเคค่ะอันนี้คือเราดัดขนตาแล้วจะได้ประมาณนี้นะคะนี่อันนี้คือแค่ดัดขนตานะยังไม่ได้ปัดมาค่ะเดี๋ยวเรามาลองน้องมาสคาร่า Judydoll กันเลยนะคะ แอบดึงยากนิดหนึ่งกลัวว่ามันกระชอกออกมาแต่ว่ามันไม่กระชอกนะทุกคนความรู้ใหม่มาลองปัดขนตากันเนาะเอาทีละข้างเนาะเอาฝั่งนี้ก่อนเนาะ ปัดเข้าไป texture feeling การปัดแปลกมาก คือปกติมันต้องมีขนขนของแปรงนะทุกคน แต่อันนี้มันไม่มีขนขน เป็น feeling ที่แบบว่าทำตัวไม่ถูกอะ แต่มันใช้ได้อยู่นะ อันนี้คือปัดหนึ่งรอบฮึบๆ เห็นความแตกต่างไหม มันก็แตกต่างอยู่นะทุกคน เดี๋ยวจะลองปัดข้างล่างดูนะคะ ทุกคนคือแบบว่าฉันไม่ถนัดอะฉันรู้สึกแบบว่าฉันกะระยะไม่ถูก Oh my god ฉันกะระยะขนตาล่างไม่ถูกอะพวกแก ต้องออกตัวก่อนนะว่าเป็นคนขนตาล่างน้อยมาก ฉันกะระยะไม่ถูก ทำไงอะ อุ๊ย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 เอาว่ะ โดนอยู่ทุกคนฮะได้เท่านี้ทุกคน อันนี้คือปัดหนึ่งข้างกับน้องคนนี้นะคะ นี่คือปัดแล้ว เดี๋ยวลองปัดข้างบนอีกสักรอบอะ ดูว่ามันจะยกได้กว่านี้ไหม สองรอบก็สะพรึงอยู่ เห็นชัดกว่าข้างนี้ ข้างนี้ยังไม่ได้ปัด แล้วข้างนี้คือปัดแล้ว ข้างล่างจะปัดเพิ่มได้ไหม ลอง ได้ประมาณนี้แหละ ขนตามีเท่านี้ทุกคน อ่ะ อันนี้คือเทียบให้เห็นนะคะ ระหว่างข้างนี้ปัดแล้วกับอีกข้างที่ยังไม่ปัด เทียบให้ดูค่ะ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปปัดอีกข้างก่อนจ้า แล้วเดี๋ยวไปลองเทสใช้ชีวิตข้างนอกกันป่ะ ลุย โอเค อันนี้คือเราปัดสองข้างแล้วนะคะ ให้ดูเลยว่าขนตาเป็นประมาณนี้ อันนี้คือปัดสองข้างเลยนะทุกคน ขอสรุปเบื้องต้นก่อน อันดับแรกเลย รู้สึกว่าแพ็กเกจทำได้สวย ดูเป็นแบรนด์นะ ดูดีอยู่นะคะ ตัวกล่องก็สวยอยู่ น่ารักนะคะ รวมถึงตัวหัวแปรง applicator ของเขาเนี่ยที่ทำออกมาเป็นแบบเนี้ย มันก็มีความแปลกใหม่เนาะ คือไม่มีขนแปรง แต่ใดๆก็คือพอมันไม่มีขนน่ะ จากที่เราเคยใช้แบบมีขนมาตลอดอะมันคือความยากในการที่แบบจะต้องมานั่งกะระยะใหม่อะไรแบบเนี้ยโดยเฉพาะคนที่แบบขนตาน้อยๆ หรือว่าอย่างโรสที่เป็นคนขนตาล่างน้อยและสั้นนะคะ ก็มีความแอบกังวลว่าอุ๊ยโดนไปแล้วจะเปื้อนไหม แต่โรสก็ดันชอบที่พอหัวมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย มันเหมือนมันจกตัวเนื้อมาสคาร่าขึ้นมา แล้วมันมีความพอดี มันไม่มีความเยิ้มที่แบบว่าต้องมานั่งเช็ดออกกองกันเป็นก้อนอะถ้าทุกคนเห็นนะ มันค่อนข้างที่จะเรียงตัวได้สวยนะคะ แบบนี้เลย แล้วราคาก็ไม่ได้แพงเลยทำได้ดีในภาพรวมตรงนี้นะคะ ถือว่าตอนนี้ชอบอยู่ เดี๋ยวไปทดลองใช้ชีวิตกันจ้าบอกแล้วว่าเป็นแกะกล่องบวกท้าลองไปเลย Let's go โอเคทุกคนเมื่อกี้ที่เราปัดมาสคาร่าถ่ายคลิปกันไปเนี่ย เป็นเวลาประมาณ 3:30 เนาะซึ่งตอนนี้ก็คือ 4:13 ไข่นะคะลูกสาว แล้วก็เรากำลังจะเดินทางไป วันนี้มีงานออโต้ซาลอน
ออโต้ซาลอน
ซึ่งคุณนโมอยากไปนะคะ เราก็เลยจะออกไปใช้ชีวิตกัน วันนี้บอกแล้วว่าจะไม่เติมเชลแลบเพื่อความแบบมันเยิ้ม อาจจะมีซับหน้าบ้างเดี๋ยวจะบอกกัน แต่ว่าอันนี้คืออัปเดตขนตาก่อน ขนตาตอนนี้เป็นอย่างนี้นะคะ ยังไม่เป็นแพนด้าใดๆ เพราะว่าเพิ่งปัดมา โอเค เดี๋ยวไว้อัปเดตเรื่อยๆค่ะ เจอกัน
แอะ ขนตายังไหวเปล่า
ตอนนี้ 6:45 ผ่านมาอีกชั่วโมงหนึ่งไหม
ใช่
ประมาณนี้ค่ะ โอเค อัปเดตนะจ๊ะ ตอนนี้เป็นเวลาจะ 2 ทุ่มแล้วจ้า สภาพหน้าที่ไม่ได้เติม <laughs> มันใช้ได้อยู่ ให้ดูขนตานะทุกคน นี่ขนตาเป็นไง ขนตายังอยู่ ใต้ตายังไม่คล้ำ ยังไม่เป็นแพนด้า ผ่านมา 3 4 5 6 7 ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ 4 ชั่วโมงกว่า กับหน้าเยิ้มๆของดิฉัน ขนตายังอยู่ แล้วมันก็ยังยกอยู่นะทุกคนดูดิ มันยังยกอยู่ ปะ ยังไม่จบภารกิจวันนี้ ไปกันต่อจ้ะ โอเคค่ะทุกคนคือเรามาที่สุดท้ายแล้วกำลังจะกลับบ้านแล้วกินข้าวเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เป็นเวลา สามทุ่มยี่สิบห้า เราปัดขนตาตอนประมาณ 3:30 เนาะตอนนี้ก็ประมาณ 6 ชั่วโมงผ่านไปนะคะแล้วหน้าก็เยิ้มอันนี้คือไม่ได้ซับหน้าเลยนะทุกคนอันนี้คือหน้าใกล้ๆเลยให้ดูขนตากันแบบนี้เลยขนตายังตั้งอยู่ตั้งแล้วตั้งต่อทุกคนแล้วก็ไม่มีอาการเยิ้มให้เห็นเลยไม่มีการที่แบบว่าตาใต้ตาดำเป็นหมีแพนด้าเลยดีมากๆทุกคนราคา 200-300 อะไรอย่างเงี้ยกับคุณภาพที่ได้มาคือ จริงใจสุดๆเพราะงั้นเดี๋ยวเราสรุปกันอีกนิดนึงเนาะก็คือใช้ได้จริงหน้ามันหน้าเยิ้มไม่มีการร่วงตกลงมานะคะขนตายังตั้งอยู่แล้วก็แบบยกขนตาได้จริงทำให้ขนตาฟูได้จริงแล้วก็ที่สำคัญเลยคือไม่เป็นหมีแพนด้าทุกคนอันนี้คือเรื่องสำคัญของสาวๆเวลาที่แต่งหน้าออกไปข้างนอกเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าใครที่ชอบก็ไปตามกันได้โรสสั่งมาจากออนไลน์เนาะในคอนวีก็ลองไปหาซื้อกันดูถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง On The Rose ด้วยนะจ๊ะจะได้มีคลิปดีๆมาฝากกันบ่อยๆให้มากขึ้นนะคะผมแล้วก็เหมือนเดิมเลยถ้าใครที่เคยใช้แบรนด์นี้อยู่แล้วนะคะสามารถพิมพ์คอมเมนต์ข้างใต้กันได้เหมือนเดิมเดี๋ยวจะมาตอบทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับบ้านก่อนอ่อมไม่ไหวซับหน้าหน่อยค่ะคุณนาหน้ามันมากเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย